เบา
สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับก่อนอาร์ตน่ารักเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับก็เร็วครับเร็ว บนสูงเร็วพลานสูงเร็ว สูงบนจ้าเร็ว จ้าสวย
โอ้สวยงามมากครับผมนี่ครับโอ้
เสียง เสียงครับ
เก่งมากเลยครับควานอาร์ตนี่ครับ
ครับ
ควบสองเลยครับผมฝาแฝดนี่สุดยอดเลย
มาเดินมามาขึ้นมา
เก่งมากเลยควานอาร์ตเก่งมากเลยครับ โอ
ว้าว้
นี่ครับบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ ตะวันนะครับก็กำลังจะรับขอบฟ้านะครับ
เอาสิ
ก็เดินกันอยู่ นะครับสองเชือกนะครับผม ก็มีน้องอาร์ตนะครับมากำกับให้นะครับ โอ้ยสวยงามขึ้นอย่างงามเถอะเนาะ
มาขึ้นมา
คู่แฝดห้องนี่เนาะ สวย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 มากเลย แบบนี้ชอบมากเลย
เดิน เบาเบา
อันนี้เป็นไอเดียของควานอาร์ตนะครับนี่ครับ
ว่างครับพาน้องออกเดินเล่นนะครับ
ครับผม โอ
เบา
้
เบาสุกเบา
งามหลายงามหลาย
เบา
เสมอภาคกันเปี้ยขา ทหาร เตะ เตะ
เอา เอา
บอกบางเนี่ยเมื่อกี้นี่คือว่าขาเขาพร้อมกัน
เบาสูขาพีก่อนไหมเบานี่นี่ นี่มานี่ อย่าเบาชิดมา เบา เอื้อ มาชิดมาเบาอ๋อชิดมาเอื้อ เบาลานเบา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  เบา เบาลุก เอ็น เอื้อเอื้อเบาเบา เดี๋ยวกินขาพีนะเขา
ได้กินช้าง อืม
เบา
ได้กินสางไงอยู่ข้างหน้า
เบาเบา เบา
เป็นการนะครับผมนี่อันนี้คือว่าฝึกขี่ควบสอง
เบา
ควบสองครับผม น้องอาร์ตเก่งมากเลย สุดยอดเลย
เบา เบา
อันนี้คือเริ่มนะครับวันแรกนะครับฝึกขี่ควบสองนะครับ ต้องใช้โซ่นะครับผมต้องใช้โซ่นะครับ ควบคู่ไปก่อนนะครับ
เบาสุก เบา กินหญ้า
ฮะ
กินหญ้าแบบนั้น
เออกินยาก็ได้ กินยาขนาดบ่ายสามตาเอ่อปูก็ได้
เอา เอา
เอออาจ ไอ้มื้อใดว่างๆเราก็ ตอนนี้ไร่นาตากล้าก็ น้ำก็แห้งแล้วเราก็เอาช้างเราไปเล่น ใส่รถไปเลย
บุ้งร้อย กินเขาคน
คันบ่เล่นน้ำมูลก็น้ำชีก็อีกจั่งหนึ่งก็อีก เทื่อหนึ่งก็ได้
เอา
กินด้วยกันเด้อสองพี่น้องกินด้วยกันลูก
กินยังนี่ นี่ ลุกมานี่มา
บ่ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เออใจเย็นๆควานก็ใจเย็นๆ
เอากินยัง เอานี่เขา
ให้พี่สาวเขาสอนเออให้พี่สาวสอนให้ พี่สาวเขากินแล้วนะครับนั่น
น้องบ่ค่อยหูหาย
เออน้องเริ่มแล้วเออ
มานี่มาสุกมา มาละมามามาเออมานี่มา
เออเริ่มแล้วเออนะเอาเลยเอาเลยปล่อยเดี๋ยวใจเย็นๆควานใจเย็นๆ
มาลงมากินเออเออเออมา มาละมามามาสุกมา เอา มาสุกมาเออมาเก็บเอา เก็บมาเก็บ เออเก็บเอา
ใจเย็นๆควานก็ใจเย็นๆ
เออเก็บเอา เออกินไป
ช้างก็ใจเย็นๆควานก็ใจเย็นๆเออให้พี่สาวเขาสอนให้
เออเอาเอา
เพราะว่าเขาบ่เคยถือพ่วงมาแบบนี้ วันแรกผิดพลาดประการใดประทานโทษด้วยเด้อ เออให้ดึงเครือนั่นแหละเออเครือเขียวๆนั่นแหละอาจ ข้างหน้าน่ะ
มาสุกมา ลองสุกมามามาละมา
กระตุกกระตุกพี่สาวเขาชิดๆไปฟังพุ่นอีกนิดนึง
มาเออมา
เออกระตุกไปเออกระตุกพี่สาวเขาไป เดี๋ยวเขาสิไปหอดเออนั่นเออนั่น
มาสุกมาเออมา เออเฮา เออนะกินไปล่ะ
เออดึงมาเลย
อ่า
นี่ครับก็เป็นความน่ารักนะครับของเด็กๆนะครับ ก็ออกมาด้วยกันนะครับผมนี่ครับ เป็นคู่เลยนะครับผม คู่แฝดนะครับแฝดคนละฝากันนะครับผมลูกพ่อหนุ่มสุรินทร์ทั้งคู่เลยนะครับ พ่อเดียวกันแต่ต่างแม่นะครับนี่ครับ วันนี้ควานอาร์ตจัดหนักเลยครับผมวันแรกนะครับเห็นขาสั่นๆอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ไม่เคยควบคู่อย่างนี้ครับผมวันแรกครับ
เอา มามาสุกมา เก็บเอาละเก็บเก็บเอา เก็บเอาเก็บ เก็บเอา
ให้พี่เขาสอนให้พี่เขาสอน เราก็กระดิกขึ้นมาอีกนิดนึงควานอาร์ต กระดิกขึ้นมาอีกนิดนึงเออให้พี่เขาประคองขึ้นมาให้เออ
เอา เอา นี่มันมีหลายมาสุกมา เออขึ้นไปเออเออเออนะนี่
เขาสิกระสากเมเออขออภัย เขาสิกระสากพี่เขามาแน่นอนโสตึงมันบ่นั่น นั่นเห็นบ่ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออนะ ขึ้นไป
อ่ะค่อยๆขยับขึ้นมา
เบา
อ่าตึงไม่เออตึงพีเข้าไว้
เบา
ตึงพีเข้าไว้อ่าค่อยๆ
นิ่ง
หมุนหมุนเลยก็ได้อาร์ตหมุนเลยก็ได้หมุนหอมฟังพี่ก็ได้
เอาสุกเว้นไป เว้นไปพี่เดี๋ยวเว้นไป
เออ
เว้นไปเอา เบาเบาเบา เบา
อืม
เบาเบา
ฝึกวันแรกก็ยากลำบากหน่อยนิดนึง
เอานี่
ใจเย็นๆ ทั้งควานทั้งช้างนั่นแหละเออตลอด สวัสดีครับสวัสดีพ่อปู่ก่อนลูก
ขับเร็ว ขับเร็วบนสูงขับ
สวัสดีครับ
จ้าเร็วจ้าสวย
สวยๆสวยๆสวยๆลูก
บนสูง บนสูงสูงบน สูงจ้าเร็วเสียงครับ
สวยๆแล้วสวยๆหน่อย
ครับเสียง
สวยๆ
ขับเร็ว
เออมา
เอา ยิง
ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินช้าๆไปคำเรา
เบนไปเบนไปสูงไป เวลา
ตะวันตกหายแล้ว เดี๋ยวกลับบ้าน ค่ำอีก มืดตึ๊บอีก
เอา อ่าชิดมามาเบา
อ่าประคองก่อนประคองน้องด้วย
เบาสิ
สวยงามมากครับ
เบาเบาเบาละ เออเขาเฝ้าอย่างเขา เบาเออ มามาเบา เออ เออ เบาเบา
โอ้ควานอาร์ตเก่งมากเลยนะครับนี่ครับ เด็กหนุ่มนะครับนี่ครับ ชำนาญการในการเลี้ยงช้างนะครับ นี่โอ้โหใช้ได้มากเลย
เบาอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวคอยย่ามหอดตรงนั้นเขาจะโอมกลับมา
ฮะ
เบาอยู่นี่เดี๋ยวคอยย่ามหอดตรงนั้นแล้วเขาจะโอมกลับมา
อ่าให้น้าเราอยู่ตรงนี้โอเค กลับทางเดิม
หมุนมาทุกมาเดินมาเบา หมุน
เออ
มา
เออ โอเค
เบา
สวยสวยสวย
เอื้อ
สวยเลย งาม
มา เอื้อ มา
มาเลยมาเลยมาเร็ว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 กลับบ้านเร็วค่ำแล้ว
เบาสุก
วันแรกวันแรกวันแรก เนี่ยออกงานเลยเหรอตัวนี่
มั่นใจครอบครัวพังพันล้านได้ครับผม
สุดยอดครับ
ครับ มั่นใจทุกเชือกครับผม เชือกเล็กเชือกใหญ่ครับ
เออนี่ย่างจะสิแหละนี่
เบา
ย่างซ่าซ่าสวยๆจะสิเออ
เอา มา
เออ
เอา ยืน
ครับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้ครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ ครับผมฝาก อีกหนึ่งช่องนะครับผมช่องเอ่อ
พายส่งเสด็จครับผม
ครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับผม ได้น้องอาร์ตนะครับมาช่วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับสวัสดีครับ